มาจ้ะ กินข้าวด้วยกันไม่ได้กินข้าวเลยกินลาบปลาดุก กับผัก ครับ ผักสดๆจากสวน นี่เวลากินข้าว คำมือปืดตา เข้าสู่ฤดูหนาวแต่ยังไม่หนาว แต่ว่า ตะเวนลงเร็วเร็วพี่น้อง6 โมงนี่มืดตึ๊บ แต่ว่าอากาศหนาวบ่หนาว เหมือนจะเย็นนิดๆนี่แหละ เหมือนจะเย็นนิดๆ ลาบปลาดุกเซ บักม่วง บ่ถึงกับลาบแห้ง กำลังแซ่บ ปิ้งให้มันสุกก่อนค่อยมา ปัก แซ่บดี กินยามแลงก็เลยบ่ เน้นข้าว ปลาดุกย่างดีๆ นะตักเอาเนื้อ ปรุงรสตามใจชอบ ไม่ได้ทำให้ดู เกลือนี่ไง จากสวน สด หวานกรอบ เพิ่งเฮ็ดเวียกแล้ว ขุดหลุมกล้วย เอาหน่อกล้วยลงหลุม ซักผ้าให้พ่อเสร็จก็ จั่งค่อยมีเวลากินข้าว ผ้าของว่าตากปั่นมาแล้ว ค่ำแล้ว มื้อนี้ค่ำแหน่จักหน่อย นั่งกินอยู่ในครัว ก่อนหน้านั้นนั่งข้างนอก นั่งอยู่เตียง กินข้าวกับรถ อันนี้กินข้าวกับห้องครัว ห้องครัวแบบบ้านๆ ได้ผักอันนี้มานำนะ ผักเกษตรน้ำ ว่าสิเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากินเลย บ่อยากกินแป้งยามแลง สงสัยมื้ออื่นสิได้กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า กินกับผักเกษตรน้ำ กระเฉด ภาคกลางเรียก แถวบ้านนั้นผักเกษตรน้ำ มันจะลวกกระเจี๊ยบก็บ่ลวก ถ้าจะกินสดก็กลัวมันฝาดเกิน ก็เลยบ่เอามากิน วันนั้นก็จะลงหอมลงกระเทียม แล้วจะปลูกผัก เดี๋ยวจะอัดคลิปปลูกผักให้ดู ปลูกแบบดินแก่นหลังบ้าน <laughs> อัดคลิปไปทะเบิ้งของนำหรอวะ พอดีอิ่ม แซ่บเลย มักไผมักมันคือว่า แซ่บไผแซ่บมัน หางคนบ่มักก็บ่แซ่บ เป็นคนที่กินเมนู อะไรก็ได้ที่เน้นผัก แล้วก็ ที่บ่แม่นสัตว์ใหญ่อะ ถามว่าสัตว์ใหญ่กินได้บ่ก็กินอยู่ แต่ว่า บ่ค่อยอยากกินปานใด มันย่อยยาก ตั้งแต่พาแม่ไป ศูนย์บำบัดมะเร็ง ทำให้เห็นอะไรเยอะแล้วมีความรู้สึกว่า สัตว์ใหญ่หรืออะไรที่มันไม่ใช่ผักแบบ อินทรีย์จริงๆผัก original ที่เราปลูกจริงๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยอยากกิน พอแม่มาเสียแล้วก็ หนักเลย ไปดูพื้นที่ที่ของแม่ไปบำบัดรักษาในช่วงที่แกเป็นระยะสุดท้ายนะ อาหารการกินเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่อาหารมะเร็ง มันถึงจะ ดีจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่จริงๆแล้วโรคนี้น่ะ มันก็ต้อง สภาพจิตใจต้องดี เผอิญช่วงแม่เป็นอยู่ไกลกันนะจังหน่อย ทำงานอยู่ต่างจังหวัด แม่ก็ไปบำบัดอยู่ ศูนย์ของวัดคำประมงที่สกลนคร อยู่พนัสนิคม แต่สุดท้ายก็เป็นไปตามที่หมอคาดการณ์ กำลังใจแม่ไม่ค่อยดี 3 เดือนก็คือ3 เดือนจริงๆ ทำให้ ช่วงที่เดินทางไปกลับระหว่างที่ทำงานกับที่สกลนครน่ะไปดูแลแม่น่ะ ไม่เห็นอะไรหลายอย่างเรื่องการอยู่การกินที่ต้องดูแลสุขภาพ ทำให้เป็นคนที่ หลีกเลี่ยงอาหารหลายๆอย่าง แล้วกินแบบวิถีธรรมชาติมากกว่า พยายามจะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะว่าอาหารซุมื้อนี้เนี่ย มันเป็นฟาสต์ฟู้ดเป็นอะไรเยอะเนาะ แล้ว ถ้าเราไปเน้นแต่รสชาติหรือว่าหน้าตา หรือไปตามค่านิยมอ่ะ บางครั้งสภาพร่างกายที่มันมีเชื้อตัวนี้อยู่แล้วอ่ะมันพร้อมที่จะปะทุอ่ะ มันมีบางส่วนบางอย่างไปกระตุ้นให้มันเกิดอ่ะ มันก็จะก่อตัวเกินค่าที่ควรจะเป็นที่มันอยู่กับร่างกายของคนนะ เชื้อมาก สุขภาพใจสุขภาพกายเราก็ต้องดีอาหารการกินเราก็ต้อง แบบ original จริง ถ้ามีแต่สารเร่งสารกระตุ้นเนี่ย เรียบร้อยเลย อย่างปลา ที่เขาเลี้ยงใส่หัวอาหารเร่ง สารเร่งใช่ไหม เนื้อวัว ก็มีสารเร่งเนื้อแดง จริงๆแล้ว ตัวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอะไรที่ดีมาก มันก็คือแบบหลักการใช้ชีวิตของ ชนบทบ้านนอกของเราแต่ก่อนนั่นแหละ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ทำกินปลูกกินในครัวเรือน มีเหลือก็ แบ่งปันกันหรือไปแลกเปลี่ยนกัน หรือไปขายไปอะไรก็ได้ให้เปลี่ยนเป็นเงินเป็นอะไร อันนั้นคือวิธีที่คิดว่าทำให้ชีวิตโดยเฉพาะบ้านนอกอะยั่งยืนได้ แล้วก็ ยิ่งช่วงที่เป็นโควิดเขาไปฉีดวัคซีนตัว ที่มันเป็นตัวกระตุ้น โรคอ่ะ บางคนร่างกายอ่อนแอไปเลย เสียงพ่อก็ไอละ เราฉีดวัคซีนตัว เชื้อจำลอง อันนี้ก็ส่วนตัวเราฉีดตัวที่มัน เชื้อตาย ฉีดแค่2 เข็ม ร่างกายแข็งแรงไม่แข็งแรง ไม่เป็นไร ไอ้ที่เคยเป็นก็ไม่เป็นภูมิแพ้นั่นนี่นั่นก็ไม่เป็น ดีมาก หมดแล้วพี่น้อง ปิดคลิปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ